สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนกรกฎาคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ของไพ่เวรไพ่กรรมนะคะ ใครทำยังไงได้อย่างนั้น ขอให้ท่านนะคะ ช่วงนี้จงตั้งมั่นทำความดี ใครที่คิดจะทำอะไรกับเรานะคะ คิดไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองช่วงนี้ จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา กับชีวิตของเรานะคะ คือขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ รับกับการเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับนะคะ สิ่งที่คิดไม่เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น คือสิ่งที่ไม่ได้คิดไว้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรัก ก็จะปิ๊งปัง จะคบกันเร็วแล้วก็สปาร์กกัน อ่า นะคะ เจอกันปุ๊บรักกันคบกันเลย แต่ถามว่ายั่งยืนไหม ยังไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ แต่มันก็รู้สึกหอมหวานดี อบอวลดี ก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป หยิบได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ หมายถึงด้านการเงินและหลักทรัพย์ช่วงนี้นะคะ การเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพราะเก็บเงินดี อ่า ประหยัดมัธยัสถ์ เป็นคนที่จะจ่ายอะไรคิดแล้วคิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ใบที่ห้านะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ สองใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เป็นไพ่ดาบ เป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ตัวท่านเองนะคะ ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพิ่มความขยันและอดทนนะคะ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ คู่แข่งคู่ต่อสู้ที่มีเข้ามานะคะ จัดว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่หัวแข็ง ตัวท่านเองนะคะ ก็เป็นคนที่หัวแข็งกล้าบ้าดีเดือด เป็นคนที่ตรงนะคะ ถ้าเปรียบดังสายอาชีพทางด้านการงาน บางท่านเป็นช่างนะคะ วิศวกร ทนาย หรือคนห่ำหาบนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนที่คิดร้ายกับเรา ขอให้ท่านนะคะ ใจเย็นลงด้วยนะคะ มีความคิด เครียดวิตกกังวลกับบุตรหรือว่าบริวารนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรให้คนอยู่ใต้อำนาจนะคะ ตัดสินใจแทน ขอให้ท่านตรวจเช็คงานที่เขาส่งมอบให้ท่านด้วยนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้นะ แต่ยังไม่สามารถรับผิดชอบงานได้นะคะ สำหรับ สำหรับบุตรหรือว่าบริวารค่ะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานสิ่งที่ส่งเสริมดวงนะคะ ก็หยิบได้เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือถ้วยนะคะ เป็นด้านความรักอารมณ์และครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีคนมาเมตตากรุณาให้ความช่วยเหลือ นะ ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีผู้ใหญ่เข้ามาเขาก็จะอาจจะเข้ามาชักชวนท่านนะคะ ไป ไปวัดหรือเป็นคนที่มีจิตใจที่ฝักใฝ่ธรรมะหรือว่าศาสนาไม่ใช่น้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สำหรับด้านความรัก มีเกณฑ์นะคะ ได้พบคนที่อายุเยอะกว่า และก็เป็นม่ายนะคะ เป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ลองคบลองพูดคุยดูนะ ถ้าคนโสดนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ปิ๊งปังคนที่อายุเยอะกว่าด้วยนะคะ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย ใบที่สิบนะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด หยิบได้เป็นไม้เท้าหมดเลยทั้งสามใบนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน การเรียนหรือว่าธุรกิจนะคะ เป็นพระราชาถือไม้เท้านั่งบนบัลลังก์ ตัวนี้เป็นไพ่หกไม้เท้า เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อยากทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าไม่อยากอยู่กับที่นะคะ อยากลุกออกไปนู่นไปนี่ได้ อยากมีการผจญภัยชอบความท้าทายนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อเร็วนะ ส่วนโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่แผนมาแผนงานใหม่ที่คิดไว้นะคะ ช่วงนี้จะสำเร็จนะคะ แต่ว่าเป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำนะ แต่เมื่อท่านสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคนที่จะชื่นชมยกย่องท่านอยู่นะคะ ความเหนื่อยของท่านไม่เสียเปล่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้ขอให้ท่านนะคะ เพิ่มความพยายามเข้าไปอีก เพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี สิ่งที่ท่านรอคอยไว้นะคะ เกี่ยวกับด้านการงานการเรียนธุรกิจนี่แหละ แต่ว่าขอให้ท่านนะคะ เพิ่มความอดทน เอ่อ เพิ่มความพยายามเข้าไปอีกนะ เพราะว่าคู่แข่งนะคะ เขาก็ไม่ได้มีสามารถน้อยด้อยไปกว่าเราเลยนะคะ ขอให้อดทนและรอไปอีกนะ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ก็หยิบได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินและหลักทรัพย์ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภพอมีบ้างนะคะ เป็นโชคลาภลอย หรืออีกประการหนึ่ง มีเกณฑ์ได้ของฝากที่ถูกใจ หรือถ้าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความสวยความงาม เครื่องประดับจิวเวลรี่ทั้งของแท้และของเทียบนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสบูมนะ ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะคะ โชคลาภลอยขึ้นอยู่กับบุญกรรมและวาสนาของแต่ละบุคคลอาจได้น้อยได้มากไม่เท่ากันนะคะ ใบที่เก้านะคะ ความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สูงสุดของผู้ชายนะคะ แต่ว่าจะไพ่ใบนี้นะ ดวงนะคะ ดวงของชาวกรกฎในเดือนนี้จะถูกโฉลกกับชาวต่างชาตินะคะ ถ้ามีเกณฑ์ได้ดีลงานหรือว่าทำบริษัท กับต่างชาติ มีหัวหน้าเป็นต่างชาติ มีนายจ้างเป็นต่างชาติ ดวงจะถูกโฉลกนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ หรือว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือ ดวงจะดีสำหรับท่านที่ทำงานราชการนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หน้าที่การงานมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ท่านใดที่มีเกณฑ์นะ ที่จะไปทำงานหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ ดวงจะพุ่งจะรุ่งจะแรงนะคะ ด้านความรักเขาบอกว่าเป็นคนมาจากแดนไกลหรือต่างประเทศนะคะ ส่วนท่านที่จะเรียนนะคะ จะไปเรียนต่างประเทศอันนี้ก็ ได้เหมือนกันนะ ดวงจะดีนะคะ ได้เรียนถึงระดับปริญญาโทเลยนะคะ ดวงดีอ่ะเป็นคนที่มีบุญบารมีนะคะ ในเดือนนี้ มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่นะคะ ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎานะคะ ด้านการงาน ด้านการงานในเดือนนี้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ดวงถูกโฉลกกับต่างชาติ ท่านใดมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ดี หรือท่านใดที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับด้านความสวยความงาม อันนี้ก็ถูกโฉลกจะเป็นเครื่องประดับพวกจิวเวลรี่นะคะ ทั้งของจริงแล้วก็ของเทียบ แต่ว่า มันก็จะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อุปสรรคคือเกี่ยวกับคู่แข่งต่างๆ ขอให้ท่านนะคะ เพิ่มความพยายามแล้วก็อดทนนะ อย่าถอดใจนะคะ จะได้รับข่าวดีอยู่ การเงินก็จะมีโชคลาภ ลาภลอยหรือนะคะ มีเกณฑ์ได้ของฝากที่ถูกใจ การเงินยังหมุนคล่องนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ใช้เงินเป็นนะคะ โชคลาภลอยนั้นขึ้นอยู่กับบุญกรรมเก่าของแต่ละบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมเก่าว่าเราทำมามากน้อยแค่ไหน เราก็จะได้เยอะหรือว่าได้น้อยตามบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ ความรักในเดือนนี้นะคะ จะฉาบฉวยจะพบเจอกันเร็ว แต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมาอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคนมาจากแดนไกลหรือต่างประเทศเลย หรืออาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เป็น อ่า เป็นพ่อม่ายนะคะ ส่วนในด้านสุขภาพในเดือนนี้นะคะ เกณฑ์สุขภาพของคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะไปรบไปสู้รบตบมือกับเขาเรียกว่าคู่แข่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ สิ่งที่แนะนำในในเดือนนี้นะคะ ขอแนะนำเรื่องอารมณ์นะคะ พยายามสงบนิ่งเข้าไว้นะคะ ขอให้อดทนอดกลั้น อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ